สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงเสี่ยงโชคลงทุน ในวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้า ราศี ที่จะมีโชคลุ้นโชคได้เลยในวันที่ สิบหก กันยาที่จะถึงนี้นะครับ จะเป็นราศีไหนบ้างนี่ก็เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันไปหลังจากนี้นะครับ ก็ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซินแสด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม channel ซินแสไว้ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ งวดนั้นนะงวดหน้าหรือว่างวดต่อไปเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปที่จะออกมานะครับ จะมีคลิปใหม่ๆออกมาเราจะได้ไม่พลาดกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ สำหรับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมคนที่เคยฟังมาแล้วก็คงพอจะทราบดีท่านที่เข้ามาฟังใหม่นะครับ อิงตามลัคนานะครับซินแสจะอิงตามลัคนาท่านใดไม่รู้ลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบาย ไปผูกมีคลิปวิดีโอไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับแล้วก็ใครจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ก็แนะนำเลย Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้งนะครับไปกดถูกใจกดติดตามกันไปได้เลยนะครับมีข่าวข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็จะไปอัปเดต ให้ในหน้า Facebook Fanpage นะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ราศี ที่ซินแสบอกไปเต็งๆก็ถูกหวยกันค่อนข้างเยอะนะครับ ชาวมังกรชาวกุมเมษแล้วก็พิจิก เนี่ยสามสี่ราศีนี้ก็ เขาบอกถูกหวยกันมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วงวดนี้ก็ ก็จะมีราศีเต็งๆให้ได้ลุ้นนะครับในช่วง ย่างเข้าหน้าฝนนี่แหละเพื่อจะได้มีเงินใช้กันนะครับ ก็ฝากคำเตือนนิดนึง การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่ในภาวะของความเสี่ยงนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ที่ซินแสพยากรณ์ไปนี่ก็อิทธิพลดาวที่ส่งผลกับราศีนั้นๆนะครับ คนชาวราศีนั้นส่วนใหญ่จะมีโชคแต่อาจจะไม่ทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่ในราศีนั้นจะมีโชค ส่วนจะเป็นเราหรือเปล่านั้นน่ะก็ไปลุ้นกันได้เลยแล้วก็ ที่บอกไปเนี่ย พยากรณ์ต่างๆไปนี่ก็ เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับเอาสนุกสนุกอย่าจริงจังอะไรมากมายนะครับแต่ซินแสเน้นๆให้ทุกงวดใครติดตามมาก็จะทราบดีว่าจะเน้นๆให้ทุกงวดแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าเป้าด้วยนะครับ อ้าวเรามาเริ่มกันเลยนะครับงวดนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้าราศีเท่านั้นนะครับที่จะบอกว่า เป็น ช่วงที่กำลังจะมีโชคอยู่ของชาวห้าราศีนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องดวงดาวนิดหนึ่งนะครับ ในเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับดวงชะตาทั้งสิบสองราศีเลยนะครับดาวพฤหัสบดี ช่วงนี้เดินถอยหลังเรียกว่าพักองศาอยู่ กำลังจะถอยกลับมาสู่ราศีมังกรจากราศีกุมถอยกลับมาสู่ราศีมังกรปลายเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็อยู่ในราศีมังกรไปสองเดือนเศษ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตา ของชาวสิบสองราศีเลยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วง สองถึงสาม เดือนหลังจากปลายเดือนกันยายนนี้ไปนะครับดวงชะตาดวงชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงบางราศีก็ดีบางราศีก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิมนะครับก็จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสบดี สำหรับ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็เหมือนเดิม เราดูกันที่ดาวศุกร์วันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีตุล นะครับ ศุกร์โคจรเป็นเกษตรเกษตรบดีอยู่ในราศีตุล ซึ่ง ศุกร์โคจรเข้าราศีตุลในครั้งนี้ก็ส่งผลด้านโชคเงินทอง ให้กับหลายๆราศีนะครับโดยเฉพาะราศีที่กำลังคอยกันอยู่ก็มีราศีตุลราศี เอ่อธนูราศีเมษสามราศีนี้คอยเงินทองอะไรต่างๆอยู่ก็ กำลังจะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะมีเข้ามาบ้างแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วหลังจากนี้ไปลุ้นได้เลยตลอดเดือนกันยายนนี้ลุ้นเงินทองนะครับจากการงานสิ่งที่ตัวเองทำอะไรต่างๆสำหรับ งวดนี้ก็จะเป็นของการลุ้นของการเสี่ยงโชคนะครับ ลอตเตอรี่สลากรัฐบาลสิบหกกันยายนนี้นะงวดนี้ซินแสให้ ห้าราศี งวดสิบหกกันยายนหวยออกวันพฤหัสบดีนะครับ ศุกร์โคจรอยู่ราศีตุลเป็นเกษตรบดีเป็นดาวศุกร์ที่เข้มแข็งมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ ศุกร์โคจรเป็นเกษตรราศีแรกที่หนีไม่พ้นก็เป็นชาวลัคนาราศีกันนะครับกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งละ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีถูกหวยติดต่อกันไปหลายงวดแล้วก็อาจจะมีเว้นวรรคกันไป พักหนึ่ง ช่วงนี้ชาวราศีกันกลับมีโชคทางด้านเงินทองเข้ามานะครับตอนนี้ดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรในภพการเงินของราศีกัน กันก็จะมีโชคทั้งได้จากหน้าที่การงานสิ่งที่ตัวเองทำก่อนหน้านี้ไป นะครับบางคนทำไปก่อนหน้านี้ตั้งหลายเดือนรอเงินรอทองอยู่ก็จะได้นะครับ แล้วก็ มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุนเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองได้โชคลาภเข้ามานะครับจะยาวไปตลอดเดือน กันยายนนี้เลยงวดสิบหกกันยายนนี้เนี่ยราศีกันก็ถือว่าเป็นราศีที่ลุ้นได้เลยสำหรับการเสี่ยงโชคใน วันที่สิบหก กันยายนนี้นะครับ สำหรับราศีกันใครได้เงินได้ทองมาก่อนหน้านี้แล้วเบาๆไม่ต้องซื้อมากนะครับอาจจะไม่ถูกหรือว่าถูกก็เล็กๆน้อยๆส่วนใครที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย ตั้งแต่ ต้นเดือนปลายเดือนที่แล้วใครยังไม่ได้เงินทองไม่ได้เงินเป็นก้อนๆมานี่ไปเสี่ยงโชคได้เลยโอกาสถูกค่อนข้างมากนะวันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกัน เป็นราศีที่ที่ค่อนข้างเต็งถูกได้เงินได้ทองใช้ค่อนข้างเยอะมีเงินใช้ไปหลายเดือน นะครับมีดวงเสี่ยงโชคได้ แล้วก็ จะบอกงี้แล้วกัน ถึงวันก่อนหวยออกใครยังไม่ได้โชคเงินทองไม่ได้รับเงินอะไรต่างๆมาไปเสี่ยงโชคไว้นะครับแล้วก็สำหรับราศีกันเนี่ยเพศตรงข้ามจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับ ไปเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามได้เลยนะซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ ไปเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้าม อายุ อ่อนหรือแก่ก็ได้นะครับเพศตรงข้ามเป็นผู้ให้โชคให้ให้ลาภแล้วก็ กันยายนนี้เป็นช่วงเดือนมีโชคทางการเงินของชาวลัคนาราศีกันนะครับ เป็นราศีแรกที่มีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ราศีกันก็บอกได้เลยว่า เงินทองดีแล้วก็จะมีเรื่องโชคการงานเข้ามาที่จะต้องระวังให้มากนะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆการเดินทางไปไหนมาไหนขับรถขับลาเนี่ยช่วงนี้อย่าประมาทนะครับ มีสมาธิดีๆอย่าประมาท ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุให้มากแล้วก็ระวังการป่วยติดไวรัสไวรัสอะไรต่างๆในราศีกันมีเกณฑ์ดวงชะตาก็อยู่ในช่วงดวง เข้าสู่ จุดเปราะนิดหนึ่งช่วงนี้นะครับระวังอุบัติเหตุติดระวังติดไวรัสส่วนโชคการเงินการงานมีเข้ามาลุ้นได้เลยสำหรับชาวราศีกันแล้วค่อนข้างจะดีด้วยนะครับราศีต่อไป ราศีที่สองก็จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ธนูงวดนี้ มามีโชคลุ้นกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู บอกได้เลยว่า งวดนี้ มีลุ้นได้อยู่นะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพลาภะของชาวราศีธนูธนูเนี่ย ส่วนใหญ่เงินทองจะได้มาจากงาน หรือสิ่งที่ตัวเองทำอะไรต่างๆหรือว่าช่วงนี้หลายคนก็จะไปขอเครดิต กู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆขอสินเชื่อขอเครดิตอะไรต่างๆจะได้เงินได้ทองมานะครับใครได้เงินได้ทองมาทางด้านอื่นก็ไม่ต้องเสี่ยงโชคมากใครยังไม่ได้ก็เสี่ยงโชคมีลุ้นได้เลยแต่งวดนี้อาจจะไม่มากเท่าไหร่ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับนี่ซินแสบอกได้เลยศุกร์โคจรเข้าสู่ลาภะ มันจะไปได้ใน ทางอื่นค่อนข้างจะมากกว่านะครับนี่บอกได้เลยจะได้ไปทางอื่นที่ค่อนข้างจะมากกว่า เอ่อ มากกว่าการเสี่ยงโชคนะครับหลายคนก็จะไป ได้สินเชื่อได้อะไรต่างๆเข้ามา ถ้าใครยังไม่ได้หรืออยากจะลุ้นงวดนี้ก็บอกได้เลยว่า ราศีธนูไปลุ้นเลข เอ่อเกี่ยวกับ รถก็ได้ครับ เลขที่บ้าน ทะเบียนรถรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับชอบเลขไหนก็ไปลุ้นได้เลยโดยเฉพาะบ้านที่เราอยู่อาศัย นะครับบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยไปลุ้นได้เลยนะครับอยู่บ้านไหนก็ซื้อเลขที่นั้นทั้ง ตรงทั้งกลับซื้อให้หมดนะครับมีโอกาสที่จะถูกได้เงินได้ทองใช้พอสมควรอาจจะไม่มากเท่าไหร่นักสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแต่ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคในงวดนี้เป็นราศีที่สองนะครับ ต่อกันเลยที่ราศีที่สามนะ ในงวดนี้สำหรับราศีที่สามเนี่ยซินแสมองว่า อยู่ที่ลัคนาราศีกุม งวดที่แล้วถูกอ่ะหลายคนได้เงินได้ทองใช้ค่อนข้างเยอะด้วยชาวลัคนากุมนะครับศุกร์โคจรอยู่ในภพสุภะ ชาวกุมนี่เงินทองใครที่ติดขัดฝืดเคืองมาก่อนหน้านี้จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับและดวงชะตาชาวราศีกุมเนี่ย หลังพฤหัสถอยไปส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใครจะทำอะไรเนี่ยเร่งเดือนนี้ให้เต็มที่เลยนะครับยังมีโชคมีโอกาสอยู่สำหรับชาวราศีกุมเร่งให้เต็มที่เลยพอเข้าตุลาพฤศจิกาเนี่ยหลายๆอย่างจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็ดวงชะตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าจะดีจริงๆดีช่วงเดือนนี้เร่งไปได้เต็มที่ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับ ได้เงินได้ทอง งวดแต่สำหรับราศีกุมเนี่ย ซินแสมองว่างวดนี้อาจจะ ไม่ ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะ ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสที่จะถูกได้เหมือนกันนะครับชาวราศีกุมนี่ก็บอกได้เลยว่า ซื้อเลขของตัวเองนะครับ งวดนี้เลขของตัวเองจะนำโชคเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ เลขรหัสเลขประจำตัวอะไรของตัวเองชอบก็ไปซื้อได้เลยนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะครับ จะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่สาม ที่กำลังจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงท่านใดสนใจเบอร์ก๊กโจรเบอร์เสี่ยงโชคลงทุน นะครับ อยากจะเปลี่ยนเบอร์ดีๆหาเบอร์ที่ส่งผลทางด้านการเงินแรงๆต้องเบอร์โทรก๊กโจรเสี่ยงโชคลงทุนนะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับธุรกิจนายหน้าตัวแทนอะไรต่างๆนี่ถือว่าดีมากเป็นเบอร์ที่เรียกทรัพย์ค่อนข้างดีอิงจากวันเดือนปีเกิดแต่ละคนนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาเดี๋ยวซินแสจัดหาเบอร์ให้ราคาเบอร์ละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นเบอร์เติมเงินนะครับจัดส่งให้ สำหรับ ราศีที่สี่ในงวดนี้นะครับราศีที่สี่ในงวดนี้เนี่ยซินแสมองว่าลัคนาราศีมีนครับ มีโอกาส ที่จะมีโชคมีลาภในงวดนี้ได้ดาวศุกร์โคจรสู่ภพมรณะของชาวลัคนามีน มีนนี่จะต้องบอกเลยกันยายนนี้เป็นช่วงเดือนที่ใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีเรื่องเสียเงินเสียทองมีเรื่องที่จะต้องจ่ายเงินใครมีเกี่ยวกับ รายจ่ายอะไรที่จะต้องจ่ายรีบไปจ่ายแก้เคล็ดเลยนะครับจะได้มีเงินใหม่ๆเข้ามาแล้วก็วางแผนการใช้เงินใช้ทองให้ดีในช่วง กันยายนนี้บางคนก็จะมีเรื่องมีเหตุ เสียโดยไม่จำเป็นจะต้องเสียหรือว่าไม่ควรจะเสียนะครับบางคนก็ข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเสียหายต้องไปซ่อมถึงจะใช้ได้มีเรื่องเสียเงินใช้ใช้เงินใช้ทองแต่สำหรับการเสี่ยงโชค ใน งวด เอ่อ งวด สิบหก ตุลาคมนี้เนี่ยมีโชคครับ นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเอ้ยชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสค่อนข้างมากเลยงวดนี้นะครับกันมีนเนี่ย ลุ้นได้เลย ถ้าถูกถูกค่อนข้างมากใครได้เงินมาก่อนหน้านี้ซื้อไม่ต้องมากนะครับอาจจะได้นิดหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน เลขใกล้ๆตัวนะครับหาเลขใกล้ๆตัวไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยหรือว่าเลขของตัวเองก็ได้งวดนี้มีเกณฑ์โอกาสถูกค่อนข้างมากซื้ออะไรก็ถูกนะซินแสบอกได้เลยว่าคนมีดวงจะถูกเนี่ยจับเลขอะไรก็ถูกแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างจะสูงเลยชาวราศีมีนไปลุ้นได้เลยนะครับถือว่าเป็นราศีเต็งในงวดนี้เลย เป็นราศีที่สี่นะครับ ราศีที่ห้านะครับเดี๋ยวงวดนี้แถมให้อีกราศีก็ได้นะราศีที่ห้าเป็นราศี สุดท้าย ที่จะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคลงทุนได้ในงวดนี้นะครับราศีที่ห้าก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ งวดนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสี่เป็นภพพันธุ ได้เรือนเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎมีโชคนะครับบอกได้เลยยังไงก็ต้องมี งวดนี้กรกฎ เป็นราศีที่เต็งเลยมีอยู่สามราศีนะงวดเนี้ย กรกฎมีนกัน มีโอกาสสูงมากนะครับกรกฎนี้มีโอกาสจะ ถูก ค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็วันหวยออกดาวจันทร์โคจรเล็งราศีกรกฎด้วยเสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะครับ เสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะครับหรือว่าให้ผู้ใหญ่จับ ซื้อให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับเลขที่ตัวเองชอบได้เลย ถูกแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินแบ่งทองไปทำบุญด้วยนะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือว่ามูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ เป็นราศีที่ห้านะครับแล้วก็ราศีที่ค่อนข้างจะ เต็งเลย สำหรับงวดนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวดาวพฤหัสโคจร ยะถอยกลับมาชาวกรกฎจะเริ่มดีขึ้นนะครับช่วงนี้ระวังป่วย โควิดระวังให้ดีระวังติดไวรัสแล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สำหรับราศีที่แถมในงวดนี้นะครับก็บอกได้เลยราศีที่แถมในงวดนี้ซินแสจะแถมให้กับชาวลัคนาราศี พฤษภ ชอบเล่นได้นะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพอริ พฤษภ การเงินช่วงกันยานี้ ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คาดหวังรอคอยเงินทองอะไรต่างๆไม่น่าจะได้นะครับเงินทองจะมีสะดุดติดขัดบ้างแต่ว่าโชคไปเสี่ยงโชคอะไรต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับพฤษภก็ พระราหูก็ยังโคจรทับลัคนาอยู่ ก็ อาจจะไหว้ขอโชคกับพระราหูก็ได้คืนวันพุธนะครับหวยออกวันพฤหัสบดีคืนวันพุธลองไหว้พระราหูดูนะครับเพื่อจะ มีได้เลขอะไรมาจากพระราหูนะครับหรือว่าใคร ชอบเลขไหนก็ซื้อเสี่ยงได้เลยนะครับมีโอกาสอยู่พอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะได้เงินได้ทองใน งวดสิบหกกันยายนนี้นะครับก็เป็นราศีที่แถม มีราศีเต็งสามราศีแล้วก็แถมให้หนึ่งราศีชาวลัคนาราศีพฤษภอิงจากลัคนานะครับ อิงจากลัคนา ก็ดูคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิป ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยนะครับ แชร์คลิปซินแสไปบอกต่อเพื่อนฝูงได้เลยซินแสเน้นๆให้ทุกงวดนะครับ แล้วก็ ยังท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าหนึ่งตุลาคมมาพบกันใหม่แล้วก็ขอให้ราศีต่างๆที่ ทำนายว่าจะมีโชคให้ได้โชคใหญ่ๆได้เงินได้ทองกันทุกคนนะครับ งวดนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ งวดหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ